นี่ทุกคนผมมาหาอะไรกินแล้วเจอร้านนี้ขายดอกบัว แม่ค้าเขาบอกว่ามันคือ เมี่ยงคำกลีบบัว ก็คือปกติเมี่ยงคำเขาจะกินกับใบชะพูใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันเป็นเนี่ยเป็นดอกบัว แล้วเขาก็มีเครื่องเมี่ยงคำมาให้ ส่วนกลีบบัวนี้เดี๋ยวผมไปล้างก่อนแป๊บนึง แล้วมาจัดจานสวยๆปึ๊บมาแล้วกลีบบัว แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนะครับอ่ะพร้อมกินแล้วนี่ เฮ้ย คือดอกบัวตอนเอาไปล้างมันเหมือนจะไม่เปียกนะครับ เหมือนมันกันน้ำอ่ะ พอขึ้นจากน้ำปุ๊บมันก็ไม่ค่อยเปียกเนี่ยดูดิ ก็น่าจะเป็นคุณสมบัติของกลีบบัวนะ ก็เดี๋ยวผมลองเด็ดออกมาทีละใบเลยแล้วกัน เฮ้ยมันหลุดง่ายมากเลยอะแล้วเหมือนข้างในมันจะเจอเกสรเลยครับ เฮ้ย เนี่ยเป็นเกสรบัว ส่วนข้างในเป็นฝักบัวทุกคน เดี๋ยวผมเด็ดเกสรออกก่อนนะ โอ้โห natural สุดๆ ส่วนฝักบัวมันเป็นแบบเป็นตุ่มๆขึ้นมาครับ ส่วนที่น่าจะเป็นเม็ดบัว เออ มันอะไรก็ไม่รู้เนอะไม่รู้กินได้ป่ะนะ เพราะว่าฝักบัวมันกินได้ใช่ปะแต่ถ้าเกิดมันยังอ่อนอยู่ไม่รู้กินได้หรือเปล่า อ่ะช่างมัน ผมไม่กินนะครับ มากินส่วนที่เขาบอกว่ากินได้ดีกว่า นี่กลีบบัว แล้วเราก็ตักเครื่องเคียงเข้าไปครับ เริ่มจากมะพร้าวคั่วนะครับ ตามด้วยถั่ว กุ้งแห้ง หอม ขิง มะนาว แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ แต่ว่าน้ำจิ้มมันดูแข็งๆ ผมไม่รู้ผมเก็บไว้ในตู้เย็นนานไปป่ะนะ หรือว่าเป็นสูตรเขาก็ไม่รู้ที่มันไม่เหลวอะครับ อ่ะไม่เป็นไรก็ตักใส่ไป ลองชิมดูก่อน เสร็จแล้วก็พับกลีบบัวครับ เฮ้ย เอานะผมกินแล้วนะ เมี่ยงคำกลีบบัว มา ผมพยายามหาความแตกต่างจากใบชะพูแต่ว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองกินกลีบบัวเปล่าๆดูก่อน จะได้ไม่เจอรสเมี่ยงคำมากลบนะครับ เพราะว่าเมี่ยงคำเนี่ยก็รสมาตรฐานเลย รสเหมือนเมี่ยงคำเป๊ะๆ ไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเท่าไหร่ ลองกินกลีบบัวเปล่าๆก่อน มันเหนียวกว่าครับ กินแล้วเหมือนมีใยบัวที่อยู่ในรากบัว ไอ้ใยบัวแท่งๆอ่ะ มีกลิ่นหอมๆ แต่ก็ขมๆด้วย ความขมความฝาดอ่ะคล้ายๆใบชะพูเลย แต่ตัวกลีบอะครับ มันจะฝืดๆหน่อย อืม จะดูแห้งๆกว่าใบชะพูเยอะ กินเปล่าๆแบบต้องการน้ำมากครับ แต่ใบชะพูผมว่ามันน่าจะมีน้ำอยู่ข้างในใบ แต่ว่ากลีบบัวมันออกไปทางแห้งๆเนอะ ก็กินเปล่าๆไม่ค่อยดีนะ ผมว่ากินเป็นเมี่ยงคำดีกว่านะก็ตักๆไปปึ๊บปั๊บห่อแล้วก็กิน รสชาติก็ทั่วไปเลยครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้ผมลองพริกด้วย มากินเลย ลองกัดพริก อืมทุกคนคือดีมากอ่ะ กินเพลินมาก แล้วผมเจอข้อดีอีกอย่างครับ ที่ต่างจากใบชะพูนะ ก็คือมันห่อง่าย ด้วยความที่กลีบบัวมันเป็นรูปโค้งอยู่แล้ว พอห่อมันก็แบบปุ๊บ อย่างเงี้ยได้เลย แต่ใบชะพูมันอาจจะมีแบบหลุดลอดเล็ดลอดอะไรอย่างเงี้ยได้นะ โอเคก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกัน คำสุดท้าย เมี่ยงคำกลีบบัวนะครับ ร้านนี้ Baby Corn Premium ไม่รู้เกี่ยวกับเมี่ยงคำยังไง อาจจะไปรับมา อืม